ในปี สองพันสาม ณ กรุงปักกิ่งประเทศจีน ได้เกิดคดีต่อเนื่องที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วประเทศขึ้น ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงครึ่งปี มีคนถูกทำร้ายทั้งสิ้น หก คน สภาพที่พวกเขาเสียชีวิตน่าอนาจใจมาก ของลับของผู้ชายถูกคนร้ายตัดทิ้งอย่างโหดเหี้ยม จากการสืบสวนสอบสวนเชิงลึกพบว่าเหยื่อทั้ง หก รายนี้มีลักษณะพิเศษร่วมกัน ได้แก่เป็นคนรักเพศเดียวกัน ชอบไปบาร์ แอล จี บี ที คิว พลัส มีนิสัยชอบทรมานและถูกทรมาน ไม่นานหลังจากนั้น สำนักงานตำรวจปักกิ่งก็ระบุตัวคนร้ายได้ว่าเป็นชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาเจียง เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี เคยเป็นนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปักกิ่ง ถ้าเช่นนั้น สาเหตุอะไรที่ทำให้ปัญญาชนรายนี้ เดินเข้าสู่หนทางแห่งซาตาน สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ วันนี้เราจะมารับชมเรื่องราวดังกล่าวด้วยกันนะครับ เวลาสามทุ่มของวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันสาม พ่อแม่ของจื้อยวนหยวนโทรศัพท์หาลูกชายที่ทำงานอยู่ไกลถึงปักกิ่ง เหมือนปกติเช่นที่เคยเป็นมา พอมือถือของอีกฝ่ายไม่มีคนรับสาย ทั้งคู่จึงโทรเข้าโทรศัพท์บ้านของจื้อยวนหยวน แต่ก็ยังคงไม่มีคนรับสายอยู่ดี ทั้งคู่ซึ่งเข้าใจว่าลูกชายนอนหลับไปแล้ว จึงไม่ได้คิดอะไรมากถึงแม้ว่าภายในใจจะรู้สึกสงสัยก็ตาม สองวันต่อมาทั้งคู่โทรศัพท์หาลูกชายอีกครั้ง แต่ก็ยังคงไม่มีข่าวคราวใดๆจากลูกชายเช่นเดิม คนเป็นพ่อเป็นแม่ซึ่งเป็นกังวลใจ จำต้องโดยสารรถไฟตลอดทั้งคืน มุ่งหน้าเข้ากรุงปักกิ่ง เพื่อมายังที่พักร่วมสมัยของลูกชายในเขตไห่ติ้ง และพอเข้าบ้าน ทั้งคู่ก็ได้เห็นภาพที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมตลอดทั้งชีวิต จื้อยวนหยวนถูกพันธนาการ ทั้งตัวเต็มไปด้วยบาดแผลจากของมีคมเสียชีวิตมาสักพักแล้ว พวกเขาไม่มีเวลามานั่งโศกเศร้า พวกเขาโทรแจ้งความกับตำรวจด้วยความตื่นตระหนก ตำรวจรุดมายังที่เกิดเหตุ พร้อมกับดำเนินการตรวจสอบลายนิ้วมือและวิธีการก่อเหตุ โดยที่ตำรวจพบว่าคดีนี้คล้ายคลึงเป็นอย่างมากกับคดีที่เกิดก่อนหน้านี้อีก ห้า คดี หรือพูดได้ว่านับจากปลายปี สองพันสอง จนถึงต้นปี สองพันสาม ในช่วงเวลาสั้นๆแค่ครึ่งปีในกรุงปักกิ่งมีคดีคล้ายคลึงกันเกิดขึ้นแล้ว หก คดี ในระหว่างการสืบสวนสอบสวน ตำรวจพบว่าเหยื่อกลุ่มนี้มีความพิเศษร่วมกัน สาม ประการ ได้แก่เป็นคนรักเพศเดียวกัน มีนิสัยชอบการทรมานและการถูกทรมาน และชอบเข้าเว็บไซต์คนรักเพศเดียวกัน ไม่นานหลังจากนั้น ตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนรักเพศเดียวกัน ที่เคยติดต่อกับเหยื่อทั้ง ห้า รายบนโลกออนไลน์ หลังจากที่จำกัดขอบเขตคนร้ายให้เล็กลงไม่ถึงครึ่งเดือน ตำรวจก็ประสบความสำเร็จ วันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันสาม จากการลงพื้นที่สืบสวนชีวิตประจำวันของเหยื่อกลุ่มนี้ ทางตำรวจก็เพ่งเล็งไปที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลี่อี้เจียง หรืออาเจียง ในสายตาของหลายๆคน อาเจียงเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งของบริษัทประกันภัยผิงอัน ประเทศจีน เขาวิ่งไปทั่วทุกวันเพื่อทำงานเลี้ยงชีพ ดูแล้วไม่ต่างจากคนทั่วไป แต่เพื่อนบ้านของเขาเล่าว่า นิสัยของเขาค่อนข้างไม่ปกติเท่าไหร่ เขาชอบพาผู้ชายไม่ซ้ำหน้าจากบาร์กลับมาที่บ้าน และในบันทึกการแชทของบรรดาเหยื่อผู้เสียชีวิตก็มีเขาอยู่ด้วย ข้อสงสัยมากมายในตัวอาเจียงทำให้ตำรวจขยายผลปฏิบัติการด้วยความรวดเร็ว พวกเขารีบรุดมาที่ห้องเช่าของอาเจียง เตรียมการจับกุมเขา แต่ก็เกิดความบังเอิญขึ้น เพราะทันทีที่กำลังตำรวจมาถึงชุมชนที่พัก ก็ได้เจอกับอาเจียงที่พาสุนัขมาเดินเล่นเข้าพอดี พอเห็นตำรวจเดินเข้ามาหา เขาแสดงท่าทางสงบราบเรียบ และกล่าวว่า พวกคุณกำลังตามหาผมใช่หรือเปล่า อาเจียงไม่ได้ขัดขืน ไม่ได้ต่อต้าน เขากลับบ้านไปเก็บของใช้ส่วนตัวบางอย่าง และตามเจ้าหน้าที่มายังสำนักงานตำรวจ จากการเทียบเคียง ตำรวจพบว่าลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุ ตอนที่จื้อหยวนหยวนถูกทำร้าย ตรงกับลายนิ้วมือของอาเจียง และตัวเขาเองก็ยอมรับเองด้วยว่า ตัวเองนัดเดทเหยื่อทั้งหก แล้วทำร้ายพวกเขาจนเสียชีวิต พอสอบปากคำถึงมูลเหตุจูงใจ อาเจียงที่สงบนิ่งมาตลอดก็กลับพลุ่งพล่านขึ้นมา เขาให้การว่า พวกมันสี่ในหกคนเคยพันธนาการผมแล้วบังคับให้ผมมีอะไรด้วย ผมต้องการกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก แบบนี้ถึงจะหายแค้น เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสอง อาเจียงซึ่งไปร่วมปาร์ตี้ในบาร์ แอล จี บี ที คิว พลัส ได้รู้จักกับชายหนุ่มแปลกหน้าสี่คน และเนื่องจากทุกคนเป็นกลุ่มคนรักเพศเดียวกันเหมือนกัน อาเจียงเลยพูดคุยกับชายสี่คนนี้อย่างถูกคอ พออาเจียงเมา ชายสี่คนก็ชวนอาเจียงไปเที่ยวบ้านแถวแถวซานหวน บางทีอาจเป็นเพราะถูกวางยาระหว่างทาง หรือไม่ก็เป็นเพราะดื่มหนักเกินไป พอมาถึงที่หมาย อาเจียงก็สลบไม่รู้เรื่องไปแล้ว และตอนที่เขาสลึมสลือขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองถูกมัดกับท่อฮีเตอร์ภายในบ้าน เสื้อผ้าของเขาหายไปจากบนตัว ส่วนชายสี่คนตรงหน้าก็ไม่ได้สวมเสื้อผ้าเช่นกัน ทั้งสี่คนสลับสับเปลี่ยนกันทรมานเขานานหลายชั่วโมง การข่มเหงอันยาวนานทำให้อาเจียงสติแตก หลังจากกลับถึงที่พัก อาเจียงชำระร่างกายด้วยความสะอิดสะเอียน และคิดแผนการแก้แค้นแสนสยองขวัญภายในใจ ถัดจากนั้นอาเจียงก็เริ่มสอบถามหาข้อมูลตัวตนของทั้งสี่คน เริ่มแรกเขาออกตามหาหนึ่งคนจากสี่คนนั้น ตามแหล่งบันเทิงในย่านซาหลีถุน อาเจียงสะกดรอยตามเหยื่อรายแรกมาที่บาร์แห่งหนึ่ง รอจนเหยื่อออกจากที่นั่นถึงได้ปราดเข้าไปเปิดคอมที่ไม่ได้ปิด ขโมยบัญชีโซเชียลมีเดียของเหยื่อ จากนั้นอาเจียงได้ใช้ชื่อสมมุติ add friend หาเหยื่อรายแรก ซึ่งใช้ชื่อ account ว่าทาสฆ่าผ่านทาง พร้อมกับล่อหลอกให้มาเจอกัน ทาสฆ่าผ่านทางบอกว่าตัวเองชอบการถูกพันธนาการถูกทารุณ แต่ถ้าอยากจะมีอะไรกับเขาจะต้องจ่าย แปดร้อย หยวน ประมาณ สี่พัน บาท อาเจียงเสนอว่าตนเองยินดีจ่ายเพื่อมีอะไรด้วย และเขาก็หาที่อยู่ของอีกฝ่ายเจอจากการสะกดรอยตามก่อนหน้าวันที่จะเจอหน้ากัน ซึ่งก็คือบ้านชั้นเดียวหลังหนึ่งในเขตเฟิงไถ แต่เขาไม่ได้ผลีผลามเข้าไปแก้แค้นในทันที แต่เริ่มต้นสำรวจและรอคอย พอมั่นใจว่าอีกฝ่ายอยู่บ้านคนเดียวจริงๆ ถึงได้ลงมือปฏิบัติการ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันสาม ทั้งคู่ได้เจอหน้ากัน พอได้เห็นว่าอีกฝ่ายคืออาเจียงที่เคยถูกตัวเองรังแก ตอนแรกทาสข้าผ่านทางก็รู้สึกประหลาดใจมาก แต่ความเย้ายวนของเงินตราทำให้เขาระวังตัวน้อยลง และเขาก็นึกไม่ถึงว่าพออาเจียงมีอะไรกับเขาแล้ว จะใช้ของมีคมที่พกติดตัวมาพรากชีวิตของเขาไปอย่างโหดร้าย เมื่อกำจัดศัตรูคนแรกได้แล้ว อาเจียงก็รีบกำหนดตัวเหยื่อรายที่สองทันที เหยื่อรายที่สองมีชื่อบนโลกออนไลน์ว่า คนหล่อเท้าสวย เป็นนักศึกษาปริญญาโทสาขาภาษาต่างประเทศ อาเจียงเฝ้ารออยู่แถวๆหมู่บ้านจงกวน จนกระทั่งอีกฝ่ายปรากฏตัว อาเจียงใช้วิธีการเดียวกันในการนัดเหยื่อรายนี้ พอมาถึงที่บ้านของอีกฝ่าย เขาก็เปิดเพลงให้เสียงดังลั่นก่อนเป็นอย่างแรก แล้วค่อยพันธนาการมือกับเท้าของคนหล่อเท้าสวย ตามวิธีการเล่นเกมที่ทั้งสองคนนัดแนะกันไว้ก่อนหน้านั้น พอเหยื่อหมดความสามารถในการขัดขืนต่อต้าน อาเจียงก็มีอะไรกับเหยื่อไปพร้อมๆกับใช้ของมีคมสร้างบาดแผลบนร่างกายของเหยื่อ พออาเจียงระบายความแค้นจนพอใจแล้ว ถึงได้จบชีวิตเขา ถัดจากนั้นอาเจียงก็อาศัยวิธีการแบบเดียวกัน สะกดรอยตามและกำจัดเหยื่อรายที่สามกับสี่ ซึ่งเหยื่อรายที่สามเป็นคนที่อายุเยอะที่สุด ร่างกายกำยำที่สุด และเป็นคนที่โหดร้ายกับอาเจียงมากที่สุด ในเวลาโน้น พออาเจียงใช้วิธีการเดิมนัดเขาออกมาแล้ว ก็เอาความแค้นกับความทุกข์ทั้งหมดของตัวเอง ระบายใส่ร่างกายของอีกฝ่าย พออาเจียงกำจัดบุคคลคนนี้ทิ้งแล้ว โทสะของเขายังไม่หายไป จึงจับอีกฝ่ายแยกชิ้นส่วนทิ้งลงกองขยะ แต่หลังจากที่กำจัดคนทั้งสี่ทิ้งแล้ว ความแค้นภายในใจของอาเจียงก็ยังไม่สูญสิ้นไป ตรงกันข้ามในยามที่เขาทำร้ายคนอื่น เขากลับได้รับความสุขอย่างที่สุด ดังนั้นในช่วงเวลาครึ่งปีต่อมา เขาจึงนัดชายรักเพศเดียวกันอีกสองคนผ่านทางโลกออนไลน์ แล้วจัดการกับพวกเขาโดยไร้ซึ่งเหตุผลรองรับ และหนึ่งในนั้นก็รวมถึงจื้อยวนหยวนนั่นเอง ดังนั้นในช่วงเวลาระยะสั้นๆแค่ครึ่งปี อาเจียงพรากชีวิตผู้ชายด้วยความโหดเหี้ยมไปแล้วหกคน จากที่ทำเพื่อแก้แค้น ตอนนี้เขาได้กลายเป็นคนร้ายในคดีต่อเนื่องไปแล้ว ในระหว่างการสืบสวนสอบสวน ตำรวจค้นหาข้อมูลส่วนตัวบางอย่างของอาเจียง แต่ที่ทำให้หลายๆคนนึกไม่ถึงก็คือ การถูกคนแปลกหน้าบังคับให้มีอะไรด้วย เป็นเพียงชนวนให้เขาจุดประกายความคิดอันชั่วร้ายของเขาเท่านั้น ต้นตอของเรื่องเศร้าทั้งหมดฝังลึกมาตั้งแต่วัยเยาว์ของเขาแล้ว อาเจียงเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนื่องจากในครอบครัวมีลูกชายแล้วสองคน ดังนั้นวัยเด็กของเขาเลยถูกเลี้ยงดูจากคุณย่าที่มณฑลซานตง จนอายุถึงเกณฑ์เข้าเรียน คุณอาของอาเจียงสงสารเขาอย่างมาก จึงคิดหาหนทางเอาเขาไปเรียนชั้นประถมที่ปักกิ่ง แต่ตอนที่เลื่อนชั้นไปเรียนมัธยม เนื่องจากครอบครัวของคุณอาเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่สามารถส่งเสียให้อาเจียงเรียนต่อได้ อาเจียงเลยจำใจต้องกลับไปเรียนมัธยม และอยู่กับพ่อแม่ที่เมืองชางจี เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ และฝันร้ายของเขาก็เริ่มต้นที่นี่ ครอบครัวของอาเจียงยากจน พ่อแม่เป็นแรงงานทั่วไป ในครอบครัวมีพี่ชายที่โตมากับพ่อแม่ถึงสองคน อาเจียงเป็นเหมือนดังคนนอกครอบครัว ไม่อาจได้รับการยอมรับและความรักจากคนในครอบครัว และสิ่งที่ยิ่งทำให้อาเจียงรับไม่ได้ก็คือ แม่ของเขามีอาการทางจิตขั้นรุนแรง ชอบทุบทำลายข้าวของแบบไร้สาเหตุ ชอบทุบตีด่าทออาเจียงแบบไร้เหตุผล พอขึ้นชั้นมัธยมปลาย อาการทางจิตของแม่ก็เริ่มคงที่ขึ้น แต่จากการที่ต้องดูแลแม่มานาน พ่อเลยกลายเป็นคนใจร้อน เกรียวกราดง่าย เขาติดเหล้าเป็นระยะเวลานาน พอเมาก็ทุบตีทุกคนที่พบเจอ อาเจียงถูกพ่อทุบตีเป็นประจำ ถึงขั้นที่เคยโดนพ่อหยิบของมีคมวิ่งไล่ไปทั่วบ้าน บรรยากาศครอบครัวอันแสนย่ำแย่แบบนี้ ได้ทิ้งบาดแผลที่ยากจะรักษาให้หายขาดเอาไว้ในจิตใจของอาเจียง นิสัยของเขาค่อยๆบิดเบี้ยว การทุบตีด่าทอของพ่อแม่ทำให้เขาเริ่มนิยมบูชาการใช้กำลัง ทุกครั้งที่เจอเรื่องวุ่นวายใจ เขาก็คิดแต่จะใช้กำลังแก้ไขปัญหา วันเวลาในโรงเรียนมัธยมทำให้อาเจียงค้นพบว่ารสนิยมทางเพศของตัวเองต่างจากคนอื่น เขาไม่ชอบเพื่อนนักเรียนหญิงร่วมห้องเรียน แต่กลับสนใจเพื่อนนักเรียนอย่างมาก ในถังเพื่อนร่วมห้องเรียนคนหนึ่งคือคนในฝันของอาเจียง ทั้งคู่ได้เป็นเพื่อนกันโดยการเข้าหาของอาเจียง แต่พออาเจียงคิดจะขยับสถานะก็เจอกับการปฏิเสธจนถึงขั้นรังเกียจจากอีกฝ่าย อาเจียงทั้งกลัวที่จะสูญเสียอีกฝ่าย ทั้งกลัวอีกฝ่ายพูดเรื่องของเขาออกไป เลยจัดการกับนายถังในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หลังจากที่โดนนายถังปฏิเสธในครั้งล่าสุด ร่างกายของนายถังที่มีบาดแผลกว่า ยี่สิบ แห่ง ถูกพบภายในเรือนเพาะชำข้างโรงเรียน อาเจียงซึ่งเคยมีความขัดแย้งกับนายถัง ถูกตำรวจจัดให้เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยทันที แต่เนื่องจากไม่มีหลักฐานโดยตรง ประกอบกับอาเจียงมีจิตวิทยายอดเยี่ยม เผชิญหน้ากับการสอบปากคำของตำรวจได้โดยไม่เผยพิรุธใดๆออกมา คดีดังกล่าวเลยยังคงปิดไม่ลง ค่ำคืนหนึ่งในเดือนธันวาคมของปีเดียวกัน อาเจียงเดินอยู่บนถนนตามลำพัง เขาบังเอิญชนเข้ากับผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ ปี แต่ผู้ชายคนนั้นไม่เพียงไม่กล่าวโทษเขา ยังถามเขาด้วยความเป็นกันเองว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เมื่อเผชิญหน้ากับความอบอุ่นและท่าทีของอีกฝ่าย ความระมัดระวังตัวของอาเจียงก็สลายไปอย่างรวดเร็ว เขาเข้าโรงแรมกับผู้ชายคนนั้นเพื่อมาดื่มเหล้า ก่อนที่จะเล่าถึงความทุกข์ที่ตัวเองได้รับจากครอบครัวตลอดหลายปีที่ผ่านมา อาเจียงในวัย สิบห้า ปี ประเมินความคอแข็งของตัวเองสูงไป วันรุ่งขึ้นในตอนที่เขางัวเงียตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองมีอะไรกับผู้ชายคนดังกล่าวแล้ว อาเจียงที่ทั้งโมโหและเสียใจตัดสินใจแก้แค้น อาเจียงค้นหาอาวุธมีคมจากภายในบ้าน ทุกวันหลังเลิกเรียน อาเจียงจะไปรอให้ผู้ชายคนนั้นปรากฏตัวอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่อาเจียงไม่เคยได้พบเขาอีกเลย แต่ประสบการณ์การถูกข่มเหงในครั้งนี้ทำให้ความรู้สึกบูชาการใช้กำลังของเขารุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะเขาค้นพบว่าในขณะที่ตัวเองชอบผู้ชายก็เริ่มเกลียดผู้ชายมากขึ้นเช่นกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อาเจียงสอบเข้าสถาบันเทคโนโลยีปักกิ่งได้ด้วยคะแนนยอดเยี่ยมเป็นอันดับสองของเมืองชางจี ในที่สุดเขาก็ได้หนีไปจากครอบครัวนี้เสียที เขารู้สึกผ่อนคลายมาก สถานที่ทันยุคทันสมัยแต่ละแห่งในเมืองใหญ่ล่อตาล่อใจเขาเหลือเกิน เขาเริ่มตามเพื่อนไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่บ่อยครั้งขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาบังเอิญคลิกเข้าไปในเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่าเด็กหนุ่มสีม่วง ซึ่งเป็นเว็บไซต์หาคู่สำหรับคนชอบเพศเดียวกัน และอาเจียงก็ดูเหมือนจะหากลุ่มของตัวเองเจอ พร้อมกับเริ่มติดเว็บไซต์ดังกล่าว ในเวลานั้นค่าอินเทอร์เน็ตของอาเจียงสูงมาก เงินที่ทางบ้านส่งมาให้ลดน้อยลงไปทุกวัน เขาไม่อยากขอเงินพ่อแม่ เลยเลือกออกไปทำงานหารายได้เสริม เขาทำงานพาร์ทไทม์ในร้านอาหารระดับเชนถึงสองแห่ง แห่งหนึ่งเข้ากะเช้า และอีกแห่งหนึ่งเข้ากะกลางคืน ทำงานวันละ สิบสอง ชั่วโมง อาเจียงซึ่งทำงานหาเงินมาเป็นเวลานาน อีกทั้งยังติดอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเรียนตามคนอื่นไม่ทัน สำหรับเขาแล้วนั้น เรื่องดังกล่าวเป็นสิ่งที่กินแรงอย่างยิ่ง ดังนั้นพอหมดภาคเรียนที่สอง เขาจึงสอบตกในหลายๆวิชา ส่วนการสอบในภาคเรียนที่สาม เขาถึงกับไม่อยากเข้าสอบ ความกดดันภายในสถาบันกับค่าเรียนที่แบกรับไม่ไหว ทำให้ภายในใจของอาเจียงเริ่มมีความคิดที่จะเลิกเรียนกลางคัน และในที่สุดเขาก็เลือกที่จะลาออกในภาคเรียนที่สามนั่นเอง เดือนมิถุนายนปี สองพันสอง อาเจียงซึ่งโลดแล่นอยู่ในเว็บไซต์ แอล จี บี ที คิว พลัส ต่างๆ ได้รู้จักกับเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตที่ชื่อว่าถังเจี้ยนเชียว ซึ่งอายุมากกว่าอาเจียงเกือบ แปด ปี ฐานะทางบ้านมีอันจะกิน เขาทำงานในบริษัทข้ามชาติแห่งหนึ่ง มีรายได้มั่นคงแน่นอนในทุกๆเดือน เขายินดีจ่ายเงินให้กับอาเจียง และดูแลอาเจียงเป็นอย่างดี อาเจียงตกหลุมรักถังเจี้ยนเชียวอย่างรวดเร็ว ยินยอมทำงานบ้านเพื่อเขา ในเดือนกันยายนปี สองพันสอง อาเจียงที่ลาออกจากการเรียนได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านของถังเจี้ยนเชียว และใช้ชีวิตร่วมกัน ถังเจี้ยนเชียวยังได้ซื้อลูกสุนัขตัวหนึ่งมาอยู่เป็นเพื่อนอาเจียง เพราะเป็นห่วงว่าอาเจียงจะเหงาเวลาอยู่บ้านคนเดียว เขาถึงกับให้เงินก้อนหนึ่งกับอาเจียง สนับสนุนให้อาเจียงสร้างกิจการเสื้อผ้าของตัวเอง ช่วงเวลาแห่งความหวานชื่นสั้นๆช่วงนี้ เคยทำให้อาเจียงปล่อยวางความเครียดแค้นชิงชังผู้ชายลง และเปลี่ยนแปลงไปทางที่อบอุ่นเปิดใจมากขึ้น แต่ช่วงเวลาแห่งความสวยงามมักจะสั้นเสมอ ทั้งคู่อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน โปรโมชั่นก็เริ่มหมด ถังเจียนเชี่ยวเริ่มไม่ยอม take care อาเจียงแล้ว แถมตอนหลังเขายังแนะนำอาเจียงให้กับคู่รักเพศเดียวกันคู่อื่นอีกด้วย พอพวกเขามีอะไรกันแล้ว ก็เอาเงินฟาดหัวอาเจียงเป็นค่าชดเชย สิ่งนี้ทำให้อาเจียงทั้งทุกข์ใจและผะอืดผะอม เขารู้สึกว่าถังเจี้ยนเชียวทรยศเขา เพื่อเหนี่ยวรั้งถังเจี้ยนเชียวไว้ อาเจียงเริ่มเข้าออกบาร์และสัมผัสรวมถึงมีอะไรกับคนรักเพศเดียวกันคนอื่นเป็นประจำ เขาคิดว่ามันเป็นการแก้แค้นถังเจี้ยนเชียว ถังเจี้ยนเชียวเห็นการทรยศหักหลังของตัวเองก็ต้องอิจฉาริษยาอย่างแน่นอน แต่เขาไม่รู้เลยว่าถังเจี้ยนเชียวไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าเขาจะคบหากับใครบ้าง สิ่งนี้ทำให้อาเจียงยิ่งเป็นทุกข์มากขึ้น อาเจียงสำนึกได้ว่าถังเจี้ยนเชียวไม่ได้รักตัวเองจริง แถมยังคิดว่าตัวเองเป็นของเล่นที่แบ่งให้คนอื่นเล่นได้ด้วย ความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้อาเจียงรู้สึกต่อต้านมากขึ้นทุกที ที่โหดร้ายมากกว่านั้นก็คือ การแก้แค้นของเขาไม่เพียงไม่ได้ผลตามที่คาดคิดได้ แต่ยังถูกถังเจี้ยนเชียวบอกเลิกอีกด้วย ความสัมพันธ์สุดเลวไหลครั้งนี้จึงได้สิ้นสุดลง เรื่องราวหลังจากนั้น อาเจียงที่วนเวียนอยู่ในบาร์มานาน ก็ถูกชายแปลกหน้าสี่คนทรมานอย่างทารุณ การทุบตีเป็นประจำจากพ่อแม่ในวัยเด็ก การถูกข่มเหงจากชายแปลกหน้าตอนเป็นวัยรุ่น ความทุกข์จากการถูกคนรักทอดทิ้งแบบไร้เยื่อใยในตอนโต ในที่สุดทุกอย่างก็ถึงจุดเดือด อาเจียงซึ่งเคยก่อคดีมาแล้วสมัยมัธยม ครั้งนี้จึงเลือกที่จะทำให้บุคคลที่เคยข่มเหงเขาต้องจ่ายคืนด้วยชีวิต เขาถูกดึงดูดจากความรักในเพศเดียวกัน แต่กลับถูกความรักในเพศเดียวกันทำร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า ในเวลานั้นเขาคิดว่าคนรักเพศเดียวกันทุกคนไม่สมควรมีชีวิตอยู่ เขาเลยเริ่มก่อคดีต่อเนื่องขึ้น การสัมภาษณ์ในเวลาต่อมา เขาเองก็ยอมรับว่าตัวเองถูกความคับแค้นที่เก็บกดมานานควบคุม พอเข้าคุกแล้วกลับรู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่หายไป เดือนตุลาคมปี สองพันสาม สำนักงานอัยการประชาชนกรุงปักกิ่ง ได้ยื่นฟ้องอาเจียงอย่างเป็นทางการ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสาม อาเจียงถูกตัดสินให้รับโทษถึงแก่ชีวิต และถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต ในข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อน เช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี สองพันสี่ อาเจียงถูกควบคุมตัวมายังสถานที่รับโทษ ณ ศาลประชาชนชั้นกลางแห่งที่หนึ่งกรุงปักกิ่ง ก่อนรับการลงโทษ อาเจียงสงบนิ่งมาก เขาพิมพ์ลายนิ้วมือลงบนเอกสารของทางศาล ก่อนจะกล่าวด้วยความสุภาพว่า ขอขอบพระคุณท่านผู้พิพากษาครับ จุดจบของอาเจียงเรียกความสนใจของสังคมที่มีต่อประชากรกลุ่มเพศทางเลือกมากขึ้น แม้ว่าเขาจะเป็นคนน่าสงสารที่โชคร้าย แต่การเผชิญหน้าต่อการปฏิบัติอันหยาบคายและการข่มเหงรังแก เขาก็ไม่ได้คิดจะใช้กฎหมายปกป้องตัวเอง แต่เลือกใช้วิธีการส่วนตัวมาแก้แค้น นี่คือความวู่วามและโง่เขลาโดยแท้ โดยเฉพาะตอนที่อาวุธในมือเขาพุ่งเข้าใส่ผู้บริสุทธิ์ ความผิดที่เขาได้กระทำลงไปจึงยิ่งยากจะให้อภัยได้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้กันอย่างไรบ้าง กระดานข้อความของเรายินดีต้อนรับความเห็นของทุกคนเสมอ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามรายการของเราด้วยนะครับ ที่นี่คือสำนักสืบลับ ขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ